สวัสดีค่ะ ที ที บี ยินดีให้บริการวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้ดูแลคะ
พอดีวันนี้จะมาดูประกันชีวิตนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะงั้นก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อนางสาววารีตนรัตน์นะคะมีเลขที่ใบอนุญาตประกันชีวิตนะคะเลขที่หกศูนย์ศูนย์สามศูนย์หนึ่งแปดสองสามสามนะคะแล้วก็มีใบอนุญาตประกันวินาศภัยนะคะเลขที่หกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะค่ะวันนี้วารีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขานะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำข้อมูลให้กับคุณลูกค้านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแจ้งสี่สิทธิ์ของผู้บริโภคนะคะลูกค้าอาจจะดูในป้ายนี้ก็ได้ค่ะสิทธิ์ที่หนึ่งนะคะลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องค่ะสิทธิ์ที่สองมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้อีกได้อย่างอิสระสิทธิ์ที่สามมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมค่ะและสิทธิ์ที่สี่มีสิทธิ์ที่จะได้รับพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะค่ะในส่วนของประกันชีวิตนะคะลูกค้าทางธนาคารนะคะก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะคะต้องขอสอบถามคุณลูกค้าก่อนว่าอยากจะทำเป็นในรูปแบบไหนอะค่ะอยากจะเป็นการเก็บออมเงินแบบสะสมทรัพย์หรือว่าจะเป็นการทำแบบประกันบำนาญหรือจะเป็นประกันชีวิตแบบควบคู่การลงทุนดีคะ
เอาวันนี้ก็จะมาดูแบบสะสมทรัพย์ที่ว่าส่งไม่ต้องนานมากอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้
อืมได้เลยค่ะอันนี้ตอนนี้ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรอะคะ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
อ๋อได้ค่ะงั้นก็เดี๋ยวขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะโอเคค่ะคุณวรวิทย์นะคะอย่างไงรบกวนคุณวรวิทย์เปิดหน้ากากให้หน่อยค่ะโอเคขอบคุณค่ะอ๋อคุณวรวิทย์ก็มีบัญชีกับทางธนาคารอยู่แล้วอะนะคะเป็นลูกค้าของธนาคารอยู่แล้วเงินเดือนก็รับที่นี่อยู่แล้วนะคะโอเคค่ะตัวนี้อยากจะทำไปเพื่อลดหย่อนภาษีด้วยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยววลีขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะอ่านำข้อมูลเสนอให้นะคะลูกค้าคะถ้าเกิดจะเป็นแบบสะสมทรัพย์ของธนาคารนะคะก็จะมีอีกก็จะมีเป็นสิบสองทับห้าค่ะแล้วก็มีสิบเอ็ดทับหกแล้วก็อ่าสิบห้าทับเก้าค่ะแต่ว่าที่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบสั้นๆเลยก็คือถ้าส่งหกปีค่ะคุ้มครองสิบเอ็ดปีอันนี้พอไหมคะหรือว่าจะเอาเป็นสิบสองทับห้าดี
ใช่ อืมมันต่างกันตรงค่าเบี้ยหรือยังไง
ใช่อ่าตรงเนี้ยค่ะก็คือในเรื่องของระยะเวลาก็คือถ้าเป็นสิบเอ็ดทับหกอะค่ะก็คือจะส่งเบี้ยอยู่ที่หกปีค่ะแล้วก็ครบกำหนดสัญญาค่ะคือปีที่สิบเอ็ดแต่ถ้าสิบสองทับห้าลูกค้าชำระเบี้ยก็ห้าปีค่ะแล้วก็ครบกำหนดในปีที่สิบสองค่ะ
อืม
จะเอาเป็นสั้นแบบไหนดี
เอาเป็นสิบเอ็ดทับหกดีกว่า
สิบเอ็ดทับหกนะคะงั้นเดี๋ยววารีขออนุญาตนำทำแบบให้นะคะโอเคค่ะคุณลูกค้าอันนี้เดี๋ยวจะเป็น ผลิตภัณฑ์นะคะตัว สิบเอ็ดทับหก นะคะวารีขออนุญาตแนะนำเป็น Happy Saver สิบเอ็ดทับหก นะคะตัวนี้รับ รับประกันภัยรับประกันชีวิตนะคะโดยบริษัท Prudential ประกันภัย ประกันชีวิตค่ะ โอเคค่ะก็คือที่วารีทำมาให้ดูนะคะก็จะเป็นในค่าเบี้ยนะคะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะอันนี้ส่งเบี้ยหกปีนะคะคุ้มครองสิบเอ็ดปีนะคะ สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้ค่ะลูกค้าได้รับเงินคืนนะคะครบกำหนดหนึ่งปีนะคะจะมีเงินคืนให้ลูกค้า สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้จะคืนทุกปีเลยปีละสอง สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สองหมื่นห้าพัน นะคะก็จะได้อยู่ที่ห้าร้อยนะคะ
อืม
จะมีเงินคืนเข้าบัญชีซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้จะเข้าเป็นบัญชีโนฟิกที่ลูกค้าถืออยู่เพราะว่าเล่มนั้นมีดอกเบี้ยอยู่แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีความคุ้มครองชีวิตนะคะในปีแรกคุ้มครองอยู่ที่ สามหมื่น นะคะพอปีที่สองค่ะความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้นให้นะคะก็จะเป็น หกหมื่น นะคะ สามหมื่น หกหมื่น เก้าหมื่น แล้วก็แสนสองนะคะไปจนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น นะคะตรงนี้ก็พอครบหกปีอะค่ะความคุ้มครองก็จะเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น อ่า หนึ่งแสนแปด นะคะไปตลอดสัญญาเลย
อืม
ก็ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือพอปีที่สิบเอ็ดอะค่ะเขาจะมีเป็น อ่ามีเงินคืนให้ลูกค้าอีก หกร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจะได้รับเงินคืนนะคะอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ในปีที่สิบเอ็ดนะคะซึ่งรวมทั้งสัญญาค่ะลูกค้าได้รับกลับมานะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ซึ่งเงินที่ลูกค้า อ่าชำระไปอะค่ะชำระเบี้ยไปอะหกปีนะคะเป็นยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะตรงนี้ก็คือส่วนที่ได้เพิ่มเติมมาแล้วก็อย่างที่วารีแจ้งไปนะคะตัวนี้นะคะเป็น สิบเอ็ดทับหกนะคะแบบชนิดมีเงินปันผลซึ่งในปีที่สิบเอ็ดนะคะเขาจะมีเงินปันผลให้ลูกค้าซึ่งตัวนี้ค่ะจะขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทนะคะว่าจะให้เป็นที่เท่าไหร่จากตัวอย่างนะคะวารีก็ทำตัวอย่างมาที่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าก็ดูในช่องนี้ได้เลยนะคะว่าเงินปันผล สองเปอร์เซ็นต์ นะคะจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่านี้นะคะแล้วก็กรณีที่ได้ผลประกอบการ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะได้อีกเท่านี้นะคะแต่ว่าตามตารางเนี้ยค่ะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะว่าถ้าถ้าบริษัทได้เท่านั้นถึงจะได้เป็นตามตารางนี้นะคะเป็นเพียงตัวอย่างค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นประกันชีวิตนะคะไม่ใช่เงินฝากค่ะก็ควรจะลูกค้าก็ควรจะชำระเบี้ยให้ครบตาม กำหนดของระยะเวลาที่ที่ที่แจ้งไปนะคะแล้วก็ควรถือครองจนครบกำหนดสัญญาหากลูกค้ายุติกำหนดหรือยุติก่อนนะคะหรือว่ายกเลิกก่อนนะคะลูกค้าอาจจะไม่ได้รับเงินคืนเท่ากับ ประโยชน์สูงสุดของกรมธรรม์ตามที่วารีได้แนะนำไปนะคะหรือว่าอาจจะได้เงินไม่ครบตาม
อืม
ตามจำนวนเงินที่ลูกค้าชำระมาค่ะชำระค่าเบี้ยมาใช่ค่ะก็เลยแนะนำว่าให้ลูกค้าถือครบตามกำหนดเลย
อืม อ๋อถ้าถ้าสมมติว่าเรายกเลิกก่อนเงินก็จะคืนตามปีที่เราอันนี้ใช่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็คืนตามปีลูกค้าก็ต้องมาดูในตารางอีกทีนึงอะค่ะว่าอ่าในปีที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเราถือครบเราก็จะได้ตามจำนวนเงินที่ลูกที่พี่ได้แนะนำมาใช่ไหม
ใช่เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะถ้าวันนี้ค่ะคุณลูกค้าทำไปแล้วนะคะลูกค้าเกิดเปลี่ยนใจนะคะลูกค้าอยากจะมายกเลิกไม่ว่าจะด้วยกรณีเหตุผลใดๆอะนะคะก็สามารถใช้สิทธิ์ในการฟรีลุกได้สิบห้าวันนะคะลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าได้รับกรมธรรม์ไปแล้วอะค่ะลูกค้าก็ยกเลิกได้ตรงเนี้ยค่ะจะมีหักค่าอ่า
อืม
ค่าออกกรมธรรม์ห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการตรวจสุขภาพอะค่ะก็จะมีหักค่าตรวจสุขภาพที่จ่ายตามจริงไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะในได้สิทธิ์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีอย่างที่ลูกค้าแจ้งว่าประสงค์ตอนแรกนะว่าอยากไปลดลดหย่อนภาษีของเราอะค่ะลดหย่อนได้เต็มจำนวนแต่ทีนี้ค่ะว่าจะลดได้เท่าไหร่อะก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานภาษีของลูกค้านะคะที่สรรพากรกำหนดว่าลูกค้าลดหย่อนได้เท่าไหร่แล้วก็ลดหย่อนได้ตามจำนวนปีที่ชำระเบี้ยมานะคะตัวนี้เป็นหกปีเนาะลูกค้าก็นำไปลดหย่อนได้หกปีค่ะในส่วนของแสนแรกนะคะ
อืม อืม อืม
โอเคค่ะแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะจะไม่คุ้มครองนะคะก็กรณีถ้าเกิดว่ามีการฆ่าตัวตายในหนึ่งปีแรกนะคะหรือว่าถูกผู้รับผลประโยชน์ฆาตกรรมนะคะแล้วก็มีการปกปิดข้อมูลอันเป็นเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะบริษัทอาจบอกเลิกสัญญาได้นะคะ
อืม
โอเคค่ะ อ่าแต่ว่าถ้าวันนี้นะคะลูกค้ามีการทำแล้วก็ชำระเบี้ยไปเลยค่ะลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองทันทีนะคะโดยที่ไม่มีระยะเวลารอคอยไม่เหมือนกับการอ่าไม่เหมือนการทำประกันสุขภาพอะนะคะ
อ๋อก็คือตอนนี้ทำเสร็จจ่ายเงินปุ๊บก็คือคุ้มครองทันที
คุ้มครองเลยค่ะโอเคค่ะแล้วก็ตัวนี้ช่องทางในการติดต่อร้องเรียนนะคะลูกค้าถ้าเกิดลูกค้ามีข้อสงสัยหรืออยากติชมหรือร้องเรียนนะคะก็ติดต่อที่สาขาของเรานะคะสาขาโลตัสชลบุรีนะคะหรือว่าธนาคาร
อืม
ที ที บี ทุกสาขาหรือโทร Contact Center ก็ได้ค่ะหนึ่งสี่สองแปดแล้วก็เว็บไซต์ของธนาคารนะคะเป็นเบอร์เอ่อเป็น ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะเว็บไซต์นี้นะคะ โอเคค่ะก็ลูกค้าจะมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าอยากจะทำเป็นตัวนี้เลยไหม
อืมยังไม่มีสอบถามแต่ว่าเดี๋ยวขอเอากลับไปตัดสินใจก่อนได้ไหม
อ๋อได้ค่ะก็อยากจะดูเป็นตัวนี้ไปเลยใช่ไหมคะหรือ
ใช่
โอเคได้ค่ะงั้นก็เดี๋ยวยังไงวลีขออนุญาตเอานำเอกสารให้ลูกค้านะคะกลับไปพิจารณาถ้าเกิดยังไงลูกค้าสนใจอะค่ะลูกค้ากลับมาที่สาขานะคะแล้วก็ติดต่อวลีนะคะอันนี้เป็นนามบัตรของวลีค่ะ
โอเคครับ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณที่วางใจที่